ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐพีรดาอนันถาวรเลขที่สามสิบสามค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวชิชนกรอดเพชรเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ หากคุณกำลังมีปัญหากับการจัดฟัน แต่แปรงฟันไม่สะอาดทำให้ฟันเหลือง แทนที่จะขาวขึ้นมา ทำให้เราไม่มั่นใจในรอยยิ้ม เราจึงคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมากับแปรงสีฟันอัตโนมัติเพื่อนคู่ใจสำหรับคนจัดฟัน ที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในรอยยิ้มของคุณ รักษาความสะอาดของช่องปาก ป้องกันฟันผุ หรือคราบหินปูนขณะจัดฟันค่ะ แปรงสีฟันอัตโนมัติรุ่นนี้นะคะ ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้งานกับฟันที่จัดฟัน ด้วยคุณสมบัติพิเศษเฉพาะของขนแปรงที่บาง เส้นเล็ก ทำให้ซอกซอนและจัดการกับคราบต่างๆอย่างทั่วถึง ทั้งยังมีระบบอัตโนมัติ และองศาการแปรงอย่างถูกต้อง ที่จะช่วยให้คุณหมดปัญหาเหล่านี้ไปค่ะ
กับแปรงสีฟัน Ruby ซอกซอนเกินคาดสะอาดลึกถึงร่องเหงือก สุดคุ้มวันนี้พิเศษซื้อ Ruby ครบสองชิ้น รับฟรียาสีฟันรีบูลดคราบค่ะลดคราบฟันป้องกันฟันผุ หรือโทรสั่งซื้อได้ที่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ค่ะ หรืออาจจะสั่งซื้อในช่องทางออนไลน์ใน ดับเบิลยู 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 ของเรากับ ดับเบิลยู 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 ดอท รูบี้ ดอท คอม และช่องทาง Official อื่นๆ Shopee Lazada Ruby Official สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่จะมาอุดหนุนเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ